สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมหลากหลายมากแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัดหน่วยปฐมนิเทศเป็นกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์นะคะ เป็นกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย6หลักนะคะ ก็มีกิจกรรมการละเล่น กิจกรรมพวกเกี่ยวกับพวกภาพระบายสี กิจกรรมศิลปะ แล้วก็การละเล่น แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆทำไมคะ ได้รู้จักสนุกสนาน แล้วก็กิจกรรมการเล่นของเล่นนะคะ วันนี้เด็กๆได้ เรียนกิจกรรมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีการเสริมนะกิจกรรมของเด็กๆไปเรียบร้อยหมดแล้ว ก็จะมีการบ้านให้เด็กๆได้ไปทำที่บ้านนะคะ1หน้านะคะ อันแรกเลยก็คือให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักสี เพราะว่าเด็กตัวน้อยๆเด็กเล็กอนุบาล1เนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักสีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆรู้จักสีแดงนะ สีแดงก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพแอปเปิ้ล แล้วก็อะไรนะสตรอเบอรี่ แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็พระอาทิตย์ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้คุณครูให้เด็กๆเนี่ยได้ระบายสีด้วยสีเดียวคือสีแดงหมดเลยนะคะ จะไม่มีสีอื่นปนนะคะ แม้แต่ใบไม้ก็ต้องเป็นสีแดง อันนี้คือคุณครูจะเน้นให้เด็กๆรู้จักสีนะคะ พอระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมตรงนี้ต้องเขียนชื่อของเด็กๆ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อ แล้วก็นามสกุล แล้วก็ชั้นอนุบาล1 พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็เขียนตามคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำไมคะ ฝึก นะจับ มือเขียนโดยการฝึกกล้ามนิ้วมือไปในตัวนะคะ อันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆเรียนอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะคะ เดี๋ยวเรามาสนุกสนานกับการร้องเพลงโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูเลยนะคะ1 2 3 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาโรงเรียน นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเด็กๆก็มาเจอกับคุณครูแม่วันและก็แม่ก้อยใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ